เราก็เลยเพียนาะเรื่องธรรมะมพูดถึงว่าเดียวราชานวิชามันก็น่าคิดอยู่นะลูกน,นะถ้าอยพูดถึงว่าตัวเองเป็นคนทำเวลาเรื่องมันเกิดก็ไปโทษไปโทษคนอื่นนะเดียยวราชานวิชานี่มันมีแต่โทษรวนๆน,นะลูกนะมันไม่มีประโยชน์ใดๆนะนะ แต่มันไม่ลงกันนะลูกนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องระหว่างอาจารย์กับลูกศิษย์เนี่ยนี่แหละเดียรลชาพิชาน่ระวังนะลูกนะหลวงปู่ลาเข็มประตูหู้จะก่ออีเทศอย่างเอาจริงเอาจังในเรื่องเดียวละชานพิชานี่ไม่มีประโยชน์มีแต่โทษล้วนๆไม่ใช่ทางมรรคทางผลไม่ใช่ทางหลุดทางพลมีแต่ โทษล้วนๆกรรมล้วนๆบาปอกุศลล้วนๆในเวลาที่มันอะไรละ่ะเขาเรียกว่ามันส่งผลส่งผลขึ้นมาแล้วก็ก็จะบอกว่าคนนั้นทำคนนี้ทำก็ใครเป็นคนทำอะ่ะก็ตัวอเองเป็นคนทำนี่เรื่องของเรื่องมันอะ่ะในสมัยที่เราเป็นคาราว,าวา่าเราไปการปลาลุงป,ปู่ลากขีมะปตุวัดปู่เจ้าก่อน่านเทศตลอดนะเรื่องดีและจานวิชาเนี่ เดาฉานวิชาไม่มีประโยชน์มีแต่โทษล้วนๆมันไม่จะทางมากไม่จะทางผลพระพุทธองค์ทรงห้ามห้ามผู้ที่บวชในศาสนาหรือผู้ที่ถือพุทธศาสนาเรียนเดียราแาฉนวิชาทุกวันนี้กินกันเลยอะ